สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่วัดแม่ตะไคร้นะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะเจ้า แล้วก็อยู่ที่แม่อ่อนนะครับ ใครเคยมายังครับ มาทำบุญกับหลวงปู่ทวดนะ องค์ใหญ่ที่สุดในโลก วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะนี่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
มาด้วย
วันนี้ผมมากับพี่ตรีเพชรนะครับมาที่เชียงใหม่อำเภอแม่ออน
คนไม่คิดว่าเรามาถึงนี่นะ
โอ้โหมาไกล
หลายสายที่โทรมาเนี่ยบอกว่าอยู่ไหนกันเนี่ย
ครับก็เรียกว่าพันโค้งกันเลยทีเดียวกว่าจะมาถึงนี่นะฮะทรหดมาก
นะ มันเราก็เราเลยไปเชียงใหม่อีกนะ
เลยเชียงใหม่มาอีกนะ
เลยไปดูเราไปฐานหาสถานที่ที่ว่าจะถ่ายทำนี่แหละบันทึกลับแดนสยามเนี่ยอีกวัดหนึ่งให้ท่านไว้ได้ดู
ครับ
นะก็ไปหลายที่หลายทางนะได้รู้เชียงใหม่นะฮะจริงๆแล้วจะมีโอกาสขึ้นมาบ่อยนะ
ใช่เพราะว่าที่นี่มีสิ่งมหัศจรรย์หลายๆอย่าง
เนอะ
สิ่งที่ทุกท่านไม่เคยรู้ไม่เคยเห็น
ใช่แล้ววัดสวยนะ
วันนี้ ครับวัดสวยด้วยเขาเรียกว่าฝีมือล้วนๆเลยวันนี้
สวยมาก สวยมากๆวัดแต่ละวัดเนี่ยคุณค่าที่ทำมาเนี่ยไม่ต่ำกว่าห้าสิบถึงร้อยล้านหรือมากกว่าด้วยนะ
อืม ครับ
ฝนตกนะครับข้างหลังของเราข้างของเราเนี่ยไม่ข้างหลังเพราะเราหันหลังตรงนี้เห็นไหม
ครับ ครับ เป็นหลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวด
เดินธุดงค์ครับ
หลวงปู่ทวดเดินธุดงค์ปางดงเดินธุดงค์นะข้างหลังจะเป็นแม่กาภูเขา
ครับ ภูเขาอืม
นะ เขาแท้ๆเลยนะไม่ใช่มันจับได้เลยนะฮะภูเขาวัดแม่ตะไคร้นี่ภูเขาล้อมรอบไหม
ล้อมรอบเลยครับ
นะด้านนี้ก็จะภูเขา
ครับทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังข้างๆก็มี
ด้านนี้ก็จะภูเขาใช่ เป็นแอ่งกระทะดีนะน้ำไม่ค่อยท่วมนะเขาบอก
ครับ ครับ
ถ้าเป็นกรุงเทพเรานะถ้าล้อมอย่างนี้นะเรียบร้อย
อืมธรรมชาติดีมากเลยครับที่นี่
นะ สูงเท่าไหร่
โอ้โหสูงมากนะฮะที่ผมไปยืนข้างๆนะฮะแค่
รู้ไหม ขึ้นมา ขึ้นมาไหมยัง
ขึ้นไปแล้วครับ
กี่เมตรสูงกี่เมตร
โอ้โหสูงประมาณยี่สิบกว่าเมตรน่าจะได้
ยี่สิบเก้า
ถ้าถ้าจากฐานถ้าจากฐานขึ้นไปก็ประมาณสามสิบเมตรน่าจะได้
รวมเปอร์เซ็นต์น่าจะสามสิบเมตร
ครับ
มันยืนตั้งนานเป็นทองเหลืองนะเป็นทองเหลืองทุกอย่างพวกเราเข้าไปแบกท่านแล้ว
ครับทองเหลืองล้วนๆครับ
มีมนต์ต้องแบกท่านก่อนนะ
ใช่
แบกเดี๋ยวจะหาภาพให้ดูนะครับท่านผู้ชมหลังนี้ก็จะเป็นโบสถ์น่ารักทีเดียวแบบแบบชาวเหนือนะ
อืม ชาวเหนือ
นะฮะ
แบบล้านนา
ล้านนาล้านนา
จิตจิตรกรฝาผนังแบบแบบฝีมือล้วนๆเลยครับ
อืม จิตรกรไม่ใช่ฆาตกร
ใช่จิต <laughs> จิตรกรนะฮะจิตรกรแท้ๆนะครับ
อืม บริเวณข้างๆก็จะมีพระเกจิอาจารย์
ครับ
ทั้งหมดเลย
ครับ
ดังๆทั้งกรุงเทพมหานครมีหมดเลย
ทั่วประเทศนะฮะรวบรวมไว้ที่นี่นะครับ
ทั่วประเทศเลยมารวมที่นี่ เรียกว่ามาที่นี่ที่เดียวไหว้ครบ
ครบเลย
ไหว้ครบ
อืม
นะครับบริเวณโดยรอบก็จะเป็นแบบนี้แหละนะฮะเป็นสิ่งที่สักการะเรื่องราวของความศักดิ์สิทธิ์ที่คนเชื่อนะฮะไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะฮะเรื่องราวดีๆของประเทศไทยเนี่ยมีเยอะทีเดียว
อืม ครับ อืม
นะครับตอนนี้ทีมงานอีกชุดหนึ่งกำลังถ่ายอยู่
ครับ ครับเก็บรายละเอียดต่างๆให้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ
ถ่ายบริเวณรอบ อ่า ครับ งาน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 เนี้ยจะมีเราจะทำเพลงแหล่หลวงปู่ทวดนะครับ
ครับ
แหล่หลวงปู่ทวดนะฮะ หลวงพ่อพระใบดีกาพระเทียนชัยนี่แหละนะฮะจะแหล่หลวงปู่ทวดแล้วก็แหล่ประวัติตัวท่านเอง
อืม ครับ
นะครับตัวเองก็อายุเท่าไหร่เป็นเด็กมาบวชเท่าไหร่ไปยังไงชีวิตเป็นยังไงบ้างโดยทศพล
ครับศิลปินแห่งชาติอืม
แล้วก็ อืม ยังไม่เป็นยังไม่เป็น
ที่มาที่ไปเป็นยังไงครับผม
โอกาสข้างหน้าเป็นแน่
โอกาสข้างหน้านะ
ทศพลหิมพานต์กับคุณศรีไพรไทยแท้นะครับที่จะแหล่แล้วก็หนึ่ง มกรา
ครับ
นะครับคุณรู้ไหมมีอะไรหนึ่งมกรา
มีงานน่าจะมีงาน
งานมีงานสิครับงานอะไรฮะ
งานอะไรเอ่ย ไม่แน่ใจ
เทศมหาชาติ
โอ้โหเทศมหาชาติ
นะทรงเครื่องด้วย
ยิ่งใหญ่มาก
โดยนำทีมโดยทศพลศรีไพร
ครับ
นะเรียกว่าเป็นมือแหล่อันดับหนึ่ง
มือแหลกครับ
รองกับครูไวพจน์เพชรสุพรรณนิดเดียว
อืม
นะ นิดเดียวอายุนะอายุไล่กันละ
ครับ ครับ อืมแต่ฝีมือฝีมือไม่ไม่ธรรมดานะฮะ
ฝีมือไม่ธรรมดา
ครับ
นะครับนี่ครับเรื่องราวต่างๆนะฮะวันนี้เราพาท่านมาไกลด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็จะพาท่านชมเปลี่ยนบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ
อ่าทิวทัศน์รอบวัดหรือว่า
เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนมุมอื่นก่อนไหม
ได้ครับได้ครับ
นะท่านผู้ชมเนาะเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมอื่นให้ท่านใหม่นะครับ
ครับผม